ซิปมาจากไหนคะทำไมต้องดีไซน์ให้เป็นแถวเรียงกันยาวๆเข้าหากัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องของซิปไปด้วยกันค่ะ และทุกคนนะคะก็อยู่กับรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ค่ะ รายการที่จะมาล้วงลึกความลับของสิ่งประดิษฐ์รอบตัวที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อนค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตัวซิปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ มีการดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนมาหลายๆ ยุคสมัยมากๆเลยค่ะ และเจ้าตัวซิปนี้นะคะ ก็มีผู้คิดค้นถึง 3 คนด้วยกันค่ะ มาย้อนเวลากลับไปนะคะ ทุกคนในยุคแรกของซิปกันนะคะ ยุคแรกของซิปค่ะ คิดค้นโดยคุณเอเลียสฮาวค่ะ คุณเอเลียสฮาวนะคะ คิดค้นตัวซิปขึ้นมาจากตอนที่กำลังพัฒนาตัวเครื่องจักรเย็บผ้านะคะ แต่ว่าเจ้าซิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนถูกพัฒนาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาโฟกัสอยู่กับตัวเครื่องจักรเย็บผ้าเนาะ และตัวเขาเองนะคะก็ไม่ได้ถูกจดจำในฐานะผู้พัฒนาซิปคนแรกสักเท่าไหร่นะคะ จนกระทั่ง 50 ปีต่อมาค่ะ ตัวองค์ความรู้นี้นะทุกคนก็ได้ส่งต่อมาเรื่อยๆค่ะ มาจนถึงยุคของคุณวิคอมจัสสันนั่นเองค่ะ คุณวิคอมจัสสันนะคะคิดค้นตัวซิปขึ้นมาค่ะ จากประเด็นง่ายๆเลยก็คือเขาขี้เกียจติดกระดุมที่รองเท้านะคะ ก็เลยคิดค้นออกแบบตัวล็อกแบบมีตะขอขึ้นมา แทนตัวกระดุมนั่นเองค่ะ แล้วพอผ่านมาเรื่อยๆนะคะ มาจนถึงซิปที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ คิดค้นโดยคนที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือคุณคีเดียนซันแบ็กนั่นเองค่ะซันแบ็กนะคะเป็นวิศวกรค่ะที่ทำงานให้กับคุณวิคอมจัสสันคนเมื่อกี้นี้นะคะ เขาก็ได้เอาตัวซิปนะคะไปพัฒนาต่อนั่นเองค่ะ โดยมีการปรับเปลี่ยนตัวองค์ประกอบการยึดต่างๆเนี่ยจาก 4 เป็น 10 นะคะ แล้วก็ฟันของซิปเนี่ยก็ปรับให้หันเข้าหากันค่ะ โดยฟันของซิปเนี่ยก็จะถูกยึดโดยตัวเลื่อนของซิปนั่นเองค่ะ ซึ่งซันแบ็กเองนะคะก็ได้ไปจดสิทธิบัตรดีไซน์นะคะ อันนี้เนี่ยในปี 1917 ค่ะ โดยใช้ชื่อว่าตัวยึดแบบแยกส่วนนั่นเองค่ะ การใช้งานหลักๆของซิปในช่วง 20 ปีแรกนะคะ ก็ถูกนำไปใช้กับตัวรองเท้าบูทเนาะแล้วก็ตัวกระเป๋ายาสูบค่ะ จนกระทั่งในปี 1930 นะคะ ก็เริ่มมีการเอาไปใช้ในวงการโฆษณามากขึ้นนะคะ โดยการใช้คำที่ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะที่ช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถแต่งตัวด้วยตัวเองได้นั่นเอง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ฮอตฮิตกันอะไรเท่าไหร่นะคะ จนมาเริ่มฮิตแล้วก็เปรี้ยงป้างจริงๆเนี่ยก็คือช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะ ก็คือทหารของสหรัฐอเมริกานะคะก็ได้มีการเอาซิปเนี่ยไปใช้ผลิตตัวชุดกันลมค่ะ แล้วก็มีความแพร่หลายมากๆ ในปัจจุบันนะคะอเมริกาเนี่ยก็มีการใช้ซิปนะคะมากถึง 4.5 พันล้านต่อปีเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำตอบที่คุณจะสงสัยในสิ่งประดิษฐ์นะคะ จากรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ค่ะฝากติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้นะคะ ในทุกช่องทางของ Creative Talk ค่ะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ